แบบนี้ต้องถอยนะครับเด้อพี่น้องครับ อย่าเข้าใกล้เป็นเด็ดขาดเลยครับ สำหรับผู้ใดเที่ยวป่าเนาะครับเนาะ หาเห็ดหรือหยังก็ได้ครับ ที่ขึ้นไปบริเวณเขาหรือป่าเฮา โพนปลวกเด้อพี่น้องเด้อ โพนปลวกหรือว่าจอมปลวกนะครับเนาะ ถ้าเจอฮูหรือว่าโพรงลักษณะนี้อยู่ใต้โพนปลวกครับพี่น้องครับ ต้องถอยออกมาครับ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าคือหยังเนาะพี่น้องเนาะ มันน่าสงสัยซะเหลือเกินครับ ถอยออกมาดีกว่าครับพี่น้องเนาะ ซึ่งข้างล่างนี่เฮาบ่รู้ว่าคือหยังครับพี่น้องครับ อาจสิเป็นอสรพิษหรือหยังก็บ่แน่ใจนะครับเนาะ ครับ พาพี่น้องมายามเต่าหินยักษ์แล้วครับเนาะ ครับ โอ้ พ้อของดีจนได้ครับพี่น้อง ในเมื่อได้เห็ดละโงก เห็ดหน้าแล้หน้าหยังครบไปแล้วนะครับเนาะ แต่ที่ยังขาดอยู่ เห็ดไข่เด้อพี่น้องเด้อ เห็ดไข่ดอกงามๆ ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันยามบ่ายแก่ๆ หรือยามมื้อแลงเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่มีแดดเลยครับพี่น้อง ขึ้นมาเที่ยวโคกครับ ไปครับ ไปหาเบิ่งเห็ดนำกันเนาะครับเนาะ แดดร่มลมตกแบบนี้ พวกเฮาก็ต้องหาเที่ยวป่าเที่ยวเขาเนาะครับเนาะ ว่างๆ ครับพี่น้อง ไปเล่นนำกันครับ ไปชื่นชมธรรมชาติป่าเขา ไปเล่นกับต้นไม้ใบหญ้านำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปหาเบิ่งของแปลกๆ ครับ ผมสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งโพรงเบิ่งถ้ำครับ มื้อนี้พี่น้อง ว่ามันน่าสนใจหรือมีความน่ากลัวแบบใดครับ ไปพี่น้องไป โอ้ เกี้ยงบินลินเลยพี่น้องเนาะ ฮูหยังน้อเนี่ยเนาะ แต่บ่รบกวนนะครับเนาะ นี่ปลวกได้พี่น้องนะ ฮูหยังเฮาก็บ่รู้เนาะครับเนาะ แต่เฮาถอยออกมาดีกว่าครับ ย่างสำรวจไปนำกันเนาะครับเนาะ นี่เป็นหินใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอาครับ ใหญ่คักพี่น้องแต่ละก้อนนะเนาะ โอ้ พี่น้อง ต้องเบิ่งนะครับเนาะ เบิ่งแล้วก็ต้องถอยออกมากันครับ ต้องถอยออกมาจากหน่อยนะครับเนาะ เบิ่งแล้วครับ ครับพี่น้อง นี่คือกลุ่มหินใหญ่นะพี่น้องเนาะ แถวนี้นี่เต็มไปด้วยหินก้อนใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยครับพี่น้องครับ ใหญ่คักใหญ่แน่เลยครับพี่น้องก้อนนี้เนาะ แม่นเห็ดบ่ครับพี่น้องนะ สีเดียวกันเป๊ะกับก้อนหินนะครับเนาะ แต่ว่ามันต้องแม่นเห็ดคักๆ ครับ โอ้ สวยงามคือเก่าเนาะครับเนาะ เบิ่งสีเด้อพี่น้องเด้อ เนียนขนาดครับ นี่คือเห็ดหน้าแหล่เนาะพี่น้องเนาะ ชื่อเพิ่นเห็ดหน้าแหล่ เพิ่นก็สิแหล่จักหน่อยคือว่าล่ะครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็สวยงามตามธรรมชาติเนาะพี่น้องครับ นี่ก็ โอ้ สวยงามแท้ๆ ครับพี่น้องครับ สวยงามเป็นอย่างยิ่งเหมือนกันเนาะครับเนาะ ครับ พาพี่น้องมายามเต่าหินยักษ์เนาะครับเนาะ แต่งามคือเก่าเนาะครับ โอ้ เต่าหินเฮา แต่ว่าบริเวณเต่าหินเฮานี่ก็ทีเด็ดครับพี่น้อง งามบ่ครับ โอ้ เห็ดน้ำหมากนะครับเนาะ ดอกบักนี้เลยครับพี่น้องครับ สวยงามเป็นอย่างยิ่งครับพี่น้อง เอาเสียมมาวางไว้ทางหลังเต่านะครับเนาะ โอ้ ครับ แล้วก็ยังบ่มีเท่านั้นเลยครับพี่น้องครับ เต่ายักษ์เฮานี่ยังให้เห็ดไข่เฮาอีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ ใจดีขนาดครับเนาะ บ่ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวกันโดน ก็มีเห็ดมาฝาก แล้วก็มีนี่อีกพี่น้อง โอ้ ครับพี่น้องครับ โอ้ สามนะครับพี่น้องนะ สำหรับเต่ายักษ์ผู้ใจดีของเราเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อสำหรับเห็ด นี่ครับ ครับ เห็ดงามๆ ก็ต้องอยู่กับเต่าหินงามๆ ใหญ่ๆ ของเรานะครับเนาะ ครับพี่น้อง แฝดสามนะครับเนาะ แฝดสามแบบใดที่ครับ คือกันเป๊ะเนาะพี่น้อง แล้วก็อยู่หม่องเดียวกันครับ เกิดมาพร้อมๆ กัน แต่ว่ามื้อนี้เราต้องเอาสามเกลอนี่ไปปรุงเป็นอาหารนะครับเนาะ โอ้ ไข่เห็ดละโงกงามๆ ครับพี่น้องครับ ครับ สวยๆ นะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับ เที่ยวป่ายามแลงมื้อนี้ก็มาพร้อมกับแม่น้องจ๋านะครับเนาะ สวัสดีครับแม่น้องจ๋าครับ
สวัสดีพี่น้อง แฮงค่ำแฮงหมานพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดนำแม่น้องจ๋า
มื้อนี้เฮามาเล่นโคกยามแลงเนาะครับเนาะ แม่น้องจ๋าครับ
มาเล่นโคกยามแลง เห็ดดอกงามๆ พี่น้อง
ครับ อยู่ไสครับ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำแหน่ โอ้ นี่งามของแท้เลยครับเนาะ
สามดอก สี่ดอก
โทษ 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 โทษ
นี่สองอันหนึ่ง นี่พี่
งามของแท้เลยครับเด้อ
นี่แม่นบ่นะ
โอ้ แม่นครับ แม่น โอ้ แม่น มันๆ เด้อแม่น้องจ๋าเด้อ ครับ
แฮงค่ำแฮงหมาน
ครับ เที่ยวป่ายามแลงเนาะมื้อน่ะเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ
เย็นดีๆ บ่ฮ้อน
ครับ
เก็บเห็ดก่อนจ้าพี่น้อง
เที่ยวป่ายามแลงของเฮา โอ้ เห็ดมีแต่ดอกงามๆ เนาะครับเนาะ เฮาต้องเก็บเห็ดไปแกงกินแลงครับพี่น้องครับ มากินข้าวแลงนำกันนะครับเด้อ สิแกงเห็ดแซ่บๆ สู่กินนะครับเนาะ สินึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ แกงเห็ดนะครับพี่น้องครับ สู่พี่น้องกินแซ่บๆ เนาะครับเนาะ มื้อนี้เฮาก็มีเห็ดหน้าแล้ แล้วก็เห็ดละโงกของเฮาครับพี่น้องครับ โอ้ จักหน่อยก็สิกลับบ้านแล้วล่ะครับ ได้แกงหม้อใหญ่ๆ แล้วครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเที่ยวป่ายามแลงนำเนาะครับเนาะ สัมผัสบรรยากาศเย็นย่ำนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงครับพี่น้องครับ แต่ว่าบ่มีแสงอาทิตย์เลย มันบ่มีแสงแดดนะครับเนาะ เย็นสบายเลยครับ ข้างล่างนี่ก็เป็นหมู่บ้านนะครับเนาะ ครับ โอ้ เป็นตับเป็นตับเลยพี่น้องเอ้ย เป็นตับเป็นตับแบบใดเด้ครับ เบิ่งนะครับเด้อ โอ้ ดอกกำลังงามๆ ตุ่มๆ เนาะครับเนาะ เราก็ต้องจัดการก่อนนะครับเนาะ ครับ ครับพี่น้อง มาพ้ออีก งามขนาดครับ โอ้ ดอกนี้งามคักงามแน่พี่น้อง ครับ เห็นกันแล้วครับเนาะ ตั้งตุ๊ปุ๊อยู่ โอ้ กำลังงามเลยครับ นี่ก็กำลังงามนะครับเนาะ โอ้ สะดุดตาสะดุดใจเป็นอย่างยิ่งนะครับพี่น้องครับ โอ้ เห็นนำกันนะครับเนาะ เริ่มดูดีนะครับเนาะ มันอีกแล้วครับพี่น้อง บ่ดูดีบ่ได้นะครับเนาะ กำลังดูดีสุดๆ เลยครับดอกนี้ โอ้ บ่สะออนก็บ่ได้นะครับพี่น้องเนาะ มาซอยกันสะออนนะครับเด้อ ทางใกล้ทางไกลของเฮา นี่อีกตูมหนึ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่นครับพี่น้อง โอ้ เกิดอยู่ดาละดาดเลยนะครับเนาะ ดาละดาด เฮาก็ต้องเก็บเอาไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ มาสะออนเห็ดละโงกซอยกันนะครับเด้อพี่น้องครับ โอ้ กำลังงามๆ ครับ กำลังงามๆ เนาะครับเนาะ กำลังงามๆ แบบใดเบิ่งซอยกันครับ โอ้ ตาดีมาซอยกันหาได้อพี่น้องเด้อ ผู้หนึ่งเห็น ผู้หนึ่งบ่เห็นนะครับเนาะ หาซอยกันม่วนๆ ครับพี่น้องครับ มาเล่นโคกหาเห็ดนำกันคือเก่าครับมื้อนี้เนาะครับเนาะ ผู้ใดคิดฮอดป่าฮอดเขา คิดฮอดการเก็บเห็ด ก็มาเล่นนำกันนะครับเด้อ มาหาเก็บเห็ด มาเล่นป่าเล่นเขา อู้ ดอกนี่งามคักครับพี่น้องครับ สวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับเนาะ นี่ครับ โอ้ สวยงามแท้ๆ ครับพี่น้องครับ สวยงามเป็นอย่างยิ่งให้กันนะครับเนาะ ครับ มาพ้อเซียนเห็ดประจำหมู่บ้านของเฮาพี่น้องครับ ไอ้เสียงเดชคือเก่าเนาะ ครับ มื้อนี้มาพ้อเซียนเห็ดประจำหมู่บ้านของเฮานะครับเนาะ ไอ้เดชครับ ใส่เอามาพิจารณาเบิ่งดูเห็ดเจ้า เห็ดออกก็ต้องมาเก็บเห็ดเนาะไอ้เดชเนาะ
ครับ
โอ้ นี่ไอ้เดชของเฮาเด้อพี่น้องเด้อ แล้วนี่ก็บ่มีพลาดครับ แม่นบ่ไอ้เดช
แม่น
ครับ อ่ะ ยิ้มครับ โอ้ โชว์หน้าหล่อๆ นะครับเนาะ อ่ะ มันๆ เด้อ
ครับ ครับ ลงแล้ว ลงแล้ว
ครับ ค่ำแล้วเย็นแล้วก็ต้องลงจากเขากลับบ้านเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ สำหรับการเที่ยวป่า เที่ยวเขาชมธรรมชาติ ม่วนๆ ไปนำกันเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้อง